พี่ปอยตรงเนี้ยเขาวางท่อระบายน้ำไว้แล้ว
ค่ะมีท่อระบาย
ค่ะ
มี
น้ำ
มีท่อระบายน้ำเรียบร้อยค่ะ
ท่อระบายน้ำ
อ่าพื้น
ไฟฟ้านี่โอ้โหสาม
หน้าแปลงเลยนะคะ
สามเฟส
หน้าแปลงเลยค่ะที่ดินก็จะติดถนนเลยนะคะแล้วก็ มีเนื้อที่ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะน้องแอน
เนื้อที่ทั้งหมดของเรา สิบเก้า ไร่ แปดสิบสี่ ตารางวาค่ะพี่ปอย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราเพิ่งเก็บเกี่ยวข้าวไปนะคะเมื่อกี้นี้เอง เนื้อที่ สิบเก้า ไร่ แปดสิบสี่ ตารางวาค่ะปัจจุบันก็คือเพิ่งเก็บเกี่ยวข้าวไป
ค่ะ
ด้านหลังด้านหลังติดคลองบางปรากฏนะคะพี่ๆส่วนด้านข้างก็ติดคลองสาธารณประโยชน์นะคะ
ค่ะ
หูแสดงว่าแปลงที่ดินตรงเนี้ยมีคลองล้อมรอบหมดเลยใช่
ค่ะ
ใช่มีคลองล้อมรอบเลยบ่งบอกว่าที่ดินตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากๆเลย
ไหมคะพี่แอนโอ้ สมบูรณ์ค่ะ
ค่ะแล้วก็เหมาะเหมาะที่จะ
ค่ะ
อ่าซื้อไป ทำอะไรได้บ้างคะ
เก็งกำไรก็ได
เอ่อ้ ทำรีสอร์ทค่ะหรือว่าลงทุนทางธุรกิจหรือว่า
ค่ะ
ค่ะ
จะทำเป็นพัฒนาอสังหาโครงการใหญ่ๆ
ค่ะ แต่แปลงตรงนี้นี่เหมาะเหมาะมากกับทำ